ฝั่งใด ถ้าเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนติดเพื่อนรักเพื่อนอะไรเงี้ยคำพูดของเพื่อนนะคะ อาจจะมีน้ำหนักก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้เขาเนี่ย เพื่อนเขาอาจจะบอกเออไม่คู่ควรกันหรอกไม่เหมาะหรอกไม่อะไรนู่นนั่นนี่อาจจะมีข้อติติงคุณนะว่าคุณกับเขาไม่เหมาะสมกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วมันทำให้เป็นไง ให้ตัวเขาตัดสินใจเชื่อเพื่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัดคุณออกจากวงจรแล้วก็ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้รู้ความจริง ไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอของคุณอย่างแท้จริง ว่าคุณเป็นจริง ๆ แล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคุณเป็นอย่างที่เขา คุณแตกต่างจากเขาจริงไหมคุณไม่สามารถปรับเข้าหาเขาได้จริงไหมคุณไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่สามารถจะพัฒนาได้จริงไหมหรืออะไรนะคะ จริง ๆ แล้วคุณเป็นคนดีเนี่ยเห็นไหม Queen of Cup เนี่ยเห็นไหมตัวเขากลายเป็นคนที่แบบว่าทั้ง8ดาบทั้ง7ไม้นะคะ และตอนนี้ตัวคุณก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ คุณก็หลังจากที่เขาปฏิเสธหรือบล็อกคุณไปเนี่ย คุณก็อาจจะเป็น7ไม้ตรงนี้ คือคุณก็รู้สึกว่า ไม่ไว้ใจคนคนนี้แล้วอะนะคะ ไม่เชื่อใจเขาแล้วนะคะ ถ้าเขาจะกลับมา คุณรู้สึกแบบระแวดระวังเหมือนกันนะ7ไม้นะคะ ตัวคุณก็ หรือตัวเขาก็พยายามมีกำแพงกับคุณสุดฤทธิ์สุดเดชนะตอนนี้ เป็นได้หมดนะคะ เป็นได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ที่เห็นนะ ดีนะพลังงานดียังไงประชดประชันนะคะ ดี อุ้ยเหน็บกินแล้วนะคะ หมอเหน็บกินตะคริวกินขออภัย นะ ประมาณนี้ค่ะ เรื่องราว story ก็เป็นไงต่างคนต่างอยู่ใน safe zone ใน space ในพื้นที่ของตัวเอง ตัวเขาก็ไปหลั่นล้า เจ็บไหมเจ็บนะคะ ตัวเขาก็ไปหลั่นล้าดูกับเพื่อน เจ็บเพราะอะไร เพราะการตัดสินใจของเขาเองไง เพราะการที่เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์ เพราะเขาเป็นคนที่ตัดสินใจตัดจบคุณนะคะ คือบล็อกคุณนะ ปิดกั้นคุณ แล้วก็เป็นไง ไปใช้ชีวิตเป็น The Fool นะคะ แล้วอาจจะโยนความผิดว่าสามดาบนี่อาจจะเป็นตรงนี้ ต้องมีประเด็นกัน ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องเพื่อน ตัวเขาก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ทำร้ายคุณ อาจจะด้วยคำพูดก็ได้ สามดาบตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียว อาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรงนะคะ ใส่คุณ หรือเป็นคำพูดที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึก อกหักกับความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ได้นะคะ โอ้ยนะคะ หมอเหน็บขออภัย เหน็บ <laughs> โอ้ยตายนะ ต้องบีบนวด ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนติดตามและการรับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะชอบจะถูกใจนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้ก็คือนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามัน ดูไปต่อยากนะคะ เพราะตัวคนคนนี้ปิดกั้นคุณน่าดูนะ เออเจ็ดไม้นะคะ รู้สึกคุณก็รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกเสียใจรู้สึกเจ็บนะคะจากการที่ถูก ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธมานะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าและแรนดอมหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่